ใส่ผักอีเลิศโอ้ยหอมผักอีเลิศโอ้ยปั่นออมเนื้องัวพี่น้องเอ้ย ผักหลายๆของ แนวใส่ง่ายตอนเช้าครับนี่มีก้อยไข่มดแดงแล้วก็อ่อมฮวก รำบวงสรวงครับรำถวายของหลวงปู่สุนทรสาธุจิตครับพี่น้อง เอาได้เวลาแห่รอบ พระใหญ่แล้วครับ
อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในการ หาม ภาษาอีสานเขาว่าหามกะเลียงเลียงผ่าเลยพี่น้อง113 ปี
ประเพณีเพิ่นเฮ็ดมาประมาณ100กว่าปีครับ
เปลี่ยนไปเยซูเที่ยง
ที่เพิ่นเฮ็ดมา
นะครับปีหน้าครอบครัวปัญญาวงศา
สงปู่ครับ 15ค่ำเดือน5มื้อนี้เป็นต้นวันอังคารพร้อมกับแตกบ้านพร้อมแล้วครับประเพณีอีสานบ้านเฮา
เจริญพรท่านนายก
เบาปุ้ยจุผัก
นากองโท
พร้อมทีมงานเชียงเสียงครับมื้อนี้เอาเชียงเสียงมาลง
ดร จบมาลายาพิม
แม่ตู้ก็มา
นายกอบจจังหวัดมหาสารคาม
ส่งปู แม่น
คุณโยมนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง
ดอกตอกดอกไม้ ก็จะเป็นเบาคมเบาอิด
นาวาเอก
เนาะ
ไกรภพ ศรีรัตน์
เดี๋ยวน้อยก็ไปเบิ่งเพิ่นนั่นเปลี่ยนผ้าครับเปลี่ยนผ้าอังสาให้กับหลวงพ่อครับ
ท่าน พันตำรวจตรีพันตำรวจโท
พระพุทธ ชินราช
จำรัสธรรมเทนะ
ตอนนี้กำลังขอขมา
ทวารตเย
อยู่ครับ กำลังทำพิธีขอขมาหลวงปู่เพิ่น
ชินราช
กำลังจะฝากที่เปลี่ยนครับ
มัธยมพุทธ เริ่มต้นสงกู
โอ้ไฟสูงข้าทางพี่น้องเอ้ย
ด้วยคณะสงฆ์ก่อนครับอันดับแรกคณะสงฆ์ตามนิมนต์พระพุทธเจ้าครับคณะสงฆ์ครับ
มันฮ้อนโพดเนาะ โอ้ยรถโอ้รถเป็นไงเนาะ
คณะสงฆ์ก่อน แล้วก็จะเป็นบ้านหน้าเล่านะครับ
โอ
ไก่มุ่น้โพของพระพุทธศาสนา
เป็นไงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นะครับปีนี้ทุกคนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บังที่สองกำลังไปครับ
เป็น
เอาละ
เสี่ยงทายขึ้นไปแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ครับก็มีท่านผู้มี
กองน้องกองน้องพี่น้องบั้งไฟบั้งนี้ขึ้นสูงครับ
ซื้อที่ดินถวายพระอุโบสถนะครับ
ถือว่าสิได้
คุณยศ
ผลที่ดีอยู่ที่นี่เนาะปีนี้เนาะ
ศรีหาบุตรนะครับ ก็ท่าน พระคุณสุนทรสาธุกิจบุญบารมีของพระคุณเกี่ยวเลยบาดนี้พี่น้องร่วมทำและใจกลางโบสถ์เพื่อการของลูกค้าหลายฉะนั้นเมื่อมีวันให้เจ้าลูกหลานมาด้วยเด้อบาดนี้
พี่น้องพ่อสอสร้าง เบิ่งดีๆแล้วครับพ่อสอสร้างครับพ่อสอมันเทียนเลี้ยวเนาะ
เจ้า
2495 เสร็จสิ้นเมื่อ 2499 ครับ เพิ่นสร้างถือว่าหลายร้อยปีครับ
เด้อ
เอาน้ำหอมไปสวง
แสงศิลา
ไปตัว
ร่วมใน
คนอังอยู่ได้อละเท่า
ถวาย
แฟนคลับสุหม่องสุบอน
เออ
อยู่ดีมีแห้งสุขเย็นสุหม่องสุบอนเด้อจ้ะ
แม่น เอาไปสาธุไปตัวก็ไปก่อนเด้อ
ถวายพระครู
ไปค่อยไปเท่าคนถึงอังกันอยู่
เป็นจำนวนเงิน 100 บาทขอให้บุญบารมีของ
ไปค่อยไปเท่า ครับโอ้ FC ตัวโยงทางบ้านใกล้แล้วครับนี่ เอาอธิษฐานเอา
ถวายแก่
อ๋อสิได้อยู่ดีมีแห้งเนาะอยู่เย็นเป็นสุข
ความเจริญ
FC บ้านใกล้กันนี่แหละครับ
ปฏิภาณธนสารสมบัติเงินลำด้วยมีที่ดินเป็นร้อยไร่พันไร่
เอา ครับไปเอาเดินทางปลอดภัยครับ
ไม่ใช่สไลด์ คุณบารมีของหลวงปู่พระผู้สุนทรสาธุกิจพระผู้ศรีวิเทศ
แล้ว
ตลอดจนหลวงปู่สมบูรณ์พระคุณเมโท
เรียบร้อยไหมตัว ส่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วอันว่า
มัธยม
ไปกันออกไปต่อไป
โดนบันดาลให้ศาสนาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเอานายสมบูรณ์กองธรรม
วัยรุ่นเขาไปส่งแล้วบัดนี้ ไปไปส่งก็ส่งแล้ว
อย่างเนี้ยเลยมาลุงต้องนั่งมาเถอะ
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อย
แสดงว่ามีแผนแล้วห้อง เนี่ยอยู่ในกิน
ไปตู้
ปลาถอยตัว โอ้
แล้วเมื่อพี่นิโค
ได้ให้กินคือได้พักอีตู้พร้อม
หวก
โอ้หวก ปลาสิมกคือสิอู
นึกที่ออม
คือสิออมบ่ติ
คืออยากกินออมแถบพะยีเลิศปูมีบ่
ยังได้ก็ได้เด้เนาะ ผัก อีเลือดก็สงสัยคือสิพอได้เลี้ยมอยู่เด้
พอได้เล่มเอาออมซะเนาะ
ออมลองมึงเนาะหมกเขาก็กินแล้วแหม
เนาะ แม่นอูก็กินแล้วแหม
แม่น
เอาออมซะ
ออมลองมึงใส่ผักอีเลือดหอมๆ
เป็นหยัง พอเลี้ยวมาปูอันเฮ็ดอีหยังซั่น
ได้ห้างก็ยังว่า คุ้ม
เดี๋ยวมา
<laughs> ซ้อมได้ห้างก็คือดอกไฟใหม่มัน
โอ้เอาไปอันนี่สิว่าไปสอบมันได้
แม่นมันเลยนั่งซ้อมสังเกตเบิ่งซื้อแต่ว่าไปซื้อมาใหม่เอาละ
โอ้
โอ้ซั่นดอกมันจำเป็นมันต้องได้ใส่น้ำแม้ทั้งในบ้านเพราะว่า
แม่นแม่นแม่น
น้ำมันบ่ไหลที่นี่ก็ต้องเปิดใส่ กระมังไว้แล้วก็จังเอาไดหมู่นี่ล่ะสูบใส่ถัง
โอ้
พอได้อาบ
อยู่ในบ้าน
แม่นอยู่ในบ้านอยู่ทุ่งนามันบ่เป็นหยังแล้ว
อยู่ในบ้านบ่ไหลเลยเด้ของแม่วันศิลป์มันอยู่สูงเฮ็ดจั่งใด
เออ โอ้ยมันผู้อยู่ต่ำก็ พูนไปไหลอยู่แถวอันร้านนั่นซ่อมมัน
พุ่นค่อยลงไปพุ่นโอ
ลมโพกันยางพุ่นจังไหล้ เพิ่นได้เปรียบว่างนี่ผมได้เปรียบว่างนี่แล้วเพิ่นอันสร้างว่า บ่อนอื่นก็บ่ปานใดดอกว่างน้ำเขาเจ้าบ่ไหลเจ้าของไหลเนี่ยมันอยู่ไข่ว่าซั่น เอาเดี๋ยวดังไฟจะเข้าห้อง ยังเลยไม่จู่งุมงำงุมงำคือแต่
อันใส่หวกคือกันกับแมวสินนั่นล่ะ
หัวมุมไตติ
งานเดี๋ยว ใส่แล้วก็ขีดป้ายล่าง
ว่าสิไปว่านให้ไก่กินตัว
เว้ยหาเว้าเนาะใส่เอาจ้ะมันเน่าเน่าซื่อๆแหม
เน่าสิเราติไปรุ่นเลี้ยงลองเลี้ยงหวกลองเบิ่งครับโลกกลัวเนี่ยลองเบิ่งว่ามันสิได้กินบ่
นี่สิ
เดี๋ยว
เอาไปอันสมทบกับของแม่มันสิน
แม่นโอ้ของแม่วันศิลป์นี่บ่มันสิแปด2โลพุ่นบ่
<laughs> สมทบตื้มกัน
แม่น เดี๋ยวไปรุ่นพาพี่พาน้องไปเบิ่งหวกจะข้าวกันบ่อนพอรุ่นเลี้ยงไว้ มันสิถือวิธีบ่บุก็จังถ้าไปเบิ่ง พอรุ่นเอาหวกลงมาเลี้ยงนี่แหละครับนี่ใส่ อ่างปูน หรือว่าอ่างพลาสติกอ่างสมปูนเพิ่นนั่นล่ะ เอาลงมาเลี้ยงไว้ใส่น้ำก็สิบ่หลายปานใดดอกครับไปรุ่นเอาใบอะล่างมาเพราะมันได้เกาะอยู่ ก็สิถึงตัวเป็นไตเนาะเอามาใหม่ๆบ่ทันได้กินหัวอาหารกับพุ่นละช่วงแรกหมดแล้วครับ เพราะว่าลงตอนเช้าช่วงแรกมันยังคือสิจังสิกินเพราะว่ามาใหม่คือสิบ่กินเหยื่อดอกเหลียวเบิ่ง เพิ่นอาจสิเกลียเลยจังเอามาเนาะ เอาเบิ่งครับหาเที่ยวพอได้ป่นได้แก้ว พอได้หมกได้ปิ้งลองเบิ่งมันสิคือบ่ หัวอาหารซื้อมาไว้เป็นเดือนพุ่นละเตรียมการไว้สิทะเลี้ยง จังค่อยเบิ่งว่ามันสิ ย่างบ่ย่างเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็สิหั่นหอมแดงเตรียมไว้
แล้วดอก ผักก็บ่ทันได้ล้าง
บักพริกก็ค่อยเป็นค่อยไป หั่นนี่แล้ว
ปอกอันนี้กันปอกหอมแดงกัน
เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้ตะไคร้เฮาก็ได้มาแล้ว
ได้หน่อยๆนึง
โอ้ส่ำนี้
มันติดกับตา
ก็หอมแล้วของแท้ของดี
แม่นเนาะ
แล้วก็สิไปเอาผักอีเลือดเดี๋ยวบอกย่าตู่ไปเก็บผักอีเลือดปอกหอมถาเด้อ
จ้ะโอเค
บรรยากาศถือว่าร้อนคักเด้มื้อนี้เนาะ ถือว่าแจ่มอยู่เด้
โว้ย 30 องศาแต่เช้า
ปาดโพดโพโลพะงานที่บ่มื้อนี้สิบ่ดันใส่4พุ่นบ่เนาะ
เอ้ย เว้ยเมื่อวานนี่41ตอนนั้น5 โมงเที่ยง
โอ้
41ฮอด4 โมงแลงเลย41 องศา
โอ้ยร้อนคักร้อนแน่วัน
เมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่ก็เมื่อวาน
ไปเก็บ เชียงเสียงกับทีมงานไปส่งกูโอ้ก็ว่ามันคักอยู่เด้ ร้อนคัก
แต่อยู่ในห่มก็ร้อนอยู่
แม่นๆไปเดี๋ยวเก็บผักอีเลือดให้ข้าวกัน บักพร้าวแซงนี่เป็น2หน่วย แซงนี่ก็2หน่วยมันหนีโพดบ่เพราะว่า เก็บบ่แม่ตู้เก็บเอา
มันบ่ได้เป็นน้ำหนีบดอก มันเป็น
มันเป็นน้ำหยังกันนะ นี่เลี่ยมไปพอได้ใส่หอมๆจักหน่อย
ตัดออก จ้าหวัดดีจ้า มาเจ็บอันผักอีเลือดไปแม่มันสินอ้อมหัว
โอ้ คือวางซั่นแม่ตู้
หมดแดงในวัยรุ่นระวังเด้อ
เห็นอยู่ ข่อยเล่มบ่เถาะพอได้ไปใส่หอมๆ
แม่มันสิน มันแนมหน้าฝนว่าสันงามเนาะ
แม่น
หน้าแล้งมันก็เป็นสิ
ว่าให้ พาพี่พาน้องเบิ่งอันนี้จักบาทซะเถาะ
เบิ่งผักขาข่อยแอแสแล้ว
เอเสียก็มันบ่แม่นดอกข่อยปลูกใหม่
ปลูกเอาไม่ดอก
โกบักนาวต้นนี้ ว่ามันห้าม10 ปีพุ่นเด้
10โล ใส่นั่นอยู่ดอก
โยมีดใส่สองเทียสามเทียหรอมามันแม่นบ่นอวะ
อย่าโยเด้อเฒ่าอย่าโยบางเที่ย
มันคือบ่เป็นหน่วยซั่นเด้มันมีบักนาวเถิกบ่นอพี่น้องบ้านเฮา ผู้ใดที่ว่ามีความรู้กับบักนาวก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งในเด้อว่ามันมีต้นบักนาวเถิกบ่ต้นนี้บ่เห็นดอกจักเที่ยแล้วก็บ่เป็นหน่วยจักเที่ยเลยล่ะ เราก็เลยว่าถึงสิตอนลองเบิ่งตัดงา หมูมันแตกแหนงออกมาเบิ่งลองเบิ่งว่ามันสินั่นบ่ ที่แรกเอา โย่แล้วเด้นี่ว่าปลูกดวนแล้วบ่ซั่นดอก ก็เลยอดไว้ ว่าสิปั๊มพุ่นละตัดออกแล้วมันเคียงกกเผา ก็เลยว่าปะ ก็มันสิตัดก็คือเสียดายแท้ก็คิดว่าอยู่ดอกเพราะว่าปลูกนี่ซ้ำนี่ก็ถือว่าคักอยู่เด้ หลายปีแล้วครับเป็น บ่ต่ำบ่น่าสิต่ำ10 ปีดอกมันน่าสิเป็นหน่วยแล้วแหม ก็เลยว่าสิท่อนงาท่อนแหนงลองเบิ่งว่ามันสิเปลี่ยนบ่เนาะ ลองเบิ่งสิให้โอกาสมันจักรอบเนาะแม่ตัว
ให้โอกาสมันจัก2 ปี
ว้าว
ข้อยสิให้โอกาส2 ปี
มันสิบ่15 16 ปีพุ่นบ่12 13 ปีพุ่นบ่เขาว่ามันปานนั้นเด้
นั่นล่ะข้อยให้โอกาสมันจัก2 ปีก่อน
หือ
ก็เกิดมันได้กินบ่หวาดบ่ไหวเด้เพราะว่ามันเอาในมันมาปลูกแหม
ก็แม่นอยู่ ข้อยว่ามันห้าม10 ปีดอกบ่ต่ำกว่า10พุ่นนะหรือว่านี่
เดี๋ยวให้มันก็โอกาสจัก2 ปีก่อน พี่น้องจำไว้เด้อ
เอาแล้วเถอะซ้ำมันก็หอมแล้ว
2 ปี
ไป
ซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะ
แม่นๆพอได้หอมๆ เฮ็ดตู้ดังไฟเรียบร้อยแล้ว ทางกำลัง
เดี๋ยวก็เป็นคนดังเนาะ
สมเป็นคนดังกันไฟลุกแล้วเราดีใจรถเพิ่นว่า
ยิ้มเปื่อยๆไปแล้ว
ใหญ่ม่วงเพราะว่ามัน ตรงไฟตรงควนก็เลยยับขึ้นไปห่มไม้บ่มันเย็น
เป็นหนีบจิตตะแหล่มา
หนีบมาลวดทางนี้มันแม่นเอาไว้เด้แนว
พี่น้อง
เอาไข่มดแดงหนีบจิตแลมาเอานะ
แม่น้องไอไปอันแย่ไข่มดแดงของเขามาจ้ะ
โอ้
นี่จ้าแม่น้องไอจ้ะ
โอ
แย่ไข่มดแดงกับ้แม่
เนาะ
ถาดหนึ่ง
โอ้ก้อยก็แซ่บลาบก็แซ่บเด้อเพิ่นว่า
แย่ไข่มดแดงอยู่อันสาคู่สาล่ะพี่น้อง
ต้นม่วง
แม่น ต้นม่วงล่ะอี
โอ้
ปูไปนอนใส่นอ
ปอบ่มีหมองอยู่อีปอบ่มีหมองอยู่
แสดงว่า ใหญ่ม่วง
ย้าย มอง
ไปนอนนั่น
ก้อนมื้อนี่
ไปนอนห่มม่วงพุ่นก่อนปู
มันมีสองห่มอยู่
เพราะทางนี้มันขึ้นแล้วก็จัง
นอนในสวน
แม่น
ยังกลับไปนอนใหม่ว่าติ
ก่อน เพราะว่าแตกแล้วหมดทางนั้น
ข้าวเดียวมันก็ขึ้นไปหรอก
แตกหมดแล้ว
แต่ว่าช่วงนี้มันก็สิเป็นไข้แน่เนาะจักหน่อยก็สิเป็นแม่เป้ง
ไก่เป็นแม่ปิ้งนะพี่น้อง
เพราะว่าฝนตกมาช่วงมื้อหั้นมันก็
มันก็แล้วแต่ต้นเด้อยู่ทางโคกว่าท่านมีเด้ไข่
โอ้
ไม่แม่น้องไปอันแง่ได้เหรอเด้ พี่น้อง แม่น้องไปแง่
อยู่โคกอ่ะ
ได้โคกแล้ว
บ่ตอนนั้นแหมบัดนี้มันก็สิกำลังเป็นไข่แหม
โอ้ตอน แม่นเพราะว่าใบไม้กำลังสิโป่งเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นไปแง่ได้หลาย
แม่วันศิลป์นั่นไปกับอันไอ้ปุ้ยตอนนั้นบ่มีมันบ่ทันมีฝนของก็ลงได้วางอาทิตย์หนึงนี่ล่ะ
บ่ทันฝนบ่ทันมา
ประมาณนี้ติ
ที่ไปนั่นน่ะ
อันนี้
บัดนี้มันก็สิเป็นแล้วล่ะหลายแล้ว
เพิ่นได้หลายแล้ว
สิเริ่มโป่งเริ่มมีไข่มดแดงแล้วประมาณนั้นเนาะ
ล่ะ แม่น
หลายแล้ว
จักมื้อหนึ่งจังไปเบิ่งหาเที่ยพอได้ก้อยกินแซ่บๆสดๆจากต้น ข้าวคั่วหอมๆ
แม่นเอาไปสั่นใส่ในห้างนั่นล่ะ
เนี่ย
ไข่มดแดงนี่ว่าติ
เฉียงไหม
แม่นเอาไปเลยหยังแล้ว
เอาอยู่ตู้
ก้างผักอีตู่ก็ไปเสียบไว้คันมีน้ำยามนั้นน่ะติดดีดีเดะติดง่าย
ขึ้นกับใบไอ้บุรพาเนาะบุรพานี่ก็
แม่น
กันสิ่งแข็งเนี่ยเฮาก็เอาไปเหน็บมันก็ติดอยู่เด้
ติดอยู่ แต่ว่ายามนี้นี่เหน็บอิหยังก็สิยังบ่
ฮ้อนแดดเอาคักปานนี้เนาะ
สิ 41 42อยู่ซั้นนี่40อยู่ซั้น องศาน่ะ
ที่ว่าอายุ
บ่
จริง
อายุก็สิบ่าวปุ้ยเท่าละ
บ่ทันฮอดง่ายดอกติผู้หนึ่งก็สิจบม.6
บ่ทันได้มา บ่าวปุ้ยบ่ทันมาเด้อพี่น้องเลาไปแก่ก้อนเฟียงอยู่
เดี๋ยวเพิ่นมาเด้อ
บ้านนาเลา
พอดีท่าล่ะหาเที่ยมาสากก็กินก่อนมา สูสีสูวิตถือกระถาจะข้าวเนาะ บ่โดนดอกติ
แม่น มา จักหน่อยบ่เผ็ดติ
แม่น ห่วยมันก็รักษาคุณภาพมันอยู่เด้
ติ
พวกพริกก็รักษาความเผ็ดเกลือก็รักษาความเค็มอยู่เด้
ติ
พอ
ถ้ามันหลายโพดก็อย่าใส่หมดตัวพี่น้อง
ก็มันหน่อยก็ใส่เบิดโลด
ส่ำนี้ก็ได้
โอ้หวกบ่มันเป็นโลมันบ่ใส่บ่โลดมันจังสิแม่น
ติ
หมกโลหนึ่ง
อันเดลูกโดด
โลกกว่าพุ่นแหล้ว
โลกกลัว เติมกัน
FC ลางหม่องลางบ่อนเพิ่นว่าอยู่โอ้ยข้อยอยู่ต่างประเทศข้อยซะมาอยากแท้วัยรุ่นบ่ว่า
บ่ได้กินง่ายเด้เนาะ
แต่ว่าอยู่ในไทยก็คือกันผู้อย่างหนึ่งโอ้ยข้อยอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนแล้วบ่ได้กินไปไสก็บ่ได้ยาก กับมันร้อน
บ่มีได้สอนดอกพี่น้องเอ้ย
ปรุงพร้อม
มันแล้งจ้ะ
อันนี้
ผงชูรส
แห้งแล้งไรก็
2 ช้อน
กินนำหมู่เพิ่นเลี้ยงไว้ล่ะแม่น
กินบ่เพิ่นเลี้ยงนั่นล่ะ
เพอซุมื้อนี้หาสอนฮวกยากอยู่
เพิ่นเลี้ยง
อีกจักหน่อยก็ว่าหว่านข้าวหว่านหยังลงไปแล้วก็บ่มีบ่อนสอน
ปลาก็รักษาความนัว
แม่น
ปลาแดกก็ต้องของพ่อน้อย
ฝาแดง ฝาแดงแรงฤทธิ์
แกงพอหน่อย
ไปเที่ยวหลังคือสิบ่ได้เอามาอีกซะบ่เพราะว่าอยู่นี่เตี้ยห้วย
ไป
จังว่า
แซ่บอยู่เด้อพ่อหน่อย
แซ่บอยู่เด้ปลาแดกพ่อน้อย
ก็มา โดด
ปลาแดกฝาแดงนี่
นัว ดีครับ
เอามา5-6ขวดก็บ่เหลือบ่หลายขวดเด้นี่มันสิเหลืออยู่
เสียไป
เท่านี้ติ เอ้า
ดีครับ
หอมแดง
ใส่ลงไปหอมแดงลงไป
ตะไคร้ลงไปก่อน
ลูกโดดลงเติมก็จบตัวติ
ผักอีตู่ก็เอาไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวฟ้าวเอาใส่
แม่นรอสิปรุงพุ่นจังใส่
แม่น ใส่ผักอีเลิศผักหอมผักอีตู่
ฮวกนี่บ่โดนว่าเนาะว่าแม่น
บ่ตาขาวก็ได้กินดอก
แม่น ให้มันสีอ่อยๆจักหน่อยอ่อยๆปลาแดกเด้อจังแซ่บคักอันนี้
เดี๋ยวเราจะซิมมึงก่อนก็ได้
ฮวกนี่แม่น หาเทียมเลยว่าติ
แม่น
ชิมแล้วจังเติมไปเรื่อยๆ
ไป
ไปเฮาบัดนี้
ลงไฟ
ลงไฟ
บ่ เอ้ยดู
เต็มกระทะปื้อลือ
โลกครัวก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วสนุกคุยสนุกสดสนุกจ้ำ ของแซ่บของนัวเพิ่นแต่ว่าผู้บางคนก็พ่อใหญ่วีว่าข่อยบ่กินได้หวกเพิ่นว่า
ติ
แต่ว่าพ่อใหญ่จังพ่อใหญ่รุ่นนี่เว้ยหน่อยซะเนี่ย
มันก็มีผู้มักผู้บ่ล่ะพี่น้อง
กินหด มักบ่คือกันเนาะ
แม่นมีผู้ฮักผู้
นานาจิตตังเพิ่นว่า
กินบ่เป็น
ซังล่ะ
บู๊ย
มีทั้งผู้ฮักผู้ซังล่ะ
เอ้าคันฮักหมดก็สิเฮ็ดจั่งใดอยู่เนาะ
แม่นผู้ซังสิเฮ็ดจั่งใด
คันฮักหมดเฮ็ดจั่งใดบ่ปุ๋ยสิบ่ได้ยากติคันมักหมด คันมักเดียวกินหมดสิบ่ยากติ
มักก็มักคนละอย่างเนาะฮักโดยเป็นลูกเป็นเต้าฮักเป็นพี่เป็นน้องประมาณสิล่ะ
แม่น
ฮักเป็นเสียเป็นสาวก็มีแล้วแต่
คันผู้ใดซังก็อย่ามาใกล้ค่ะ
ฮักคนละแบบคนละอันนั้น
สิตักป่นหวกโอ้สิอาเจียนตักอันอ้อมหวกไว้สู้กินดอกว่าติ เอาเฮ็ดทางมันกำลังสิเตรียมทัก
เอ้าเพิ่นว่าคันเพิ่นซังเฮาก็อย่าไปซังตอบเฮาก็สิบ่ได้เป็นทุกข์เพิ่นว่า
นั่น
อดบ่ได้นี่แหล้ว
เพิ่นซังให้เพิ่นซังไปเฮาก็อยู่ของเฮาไปจังซี่ล่ะ
ได้ยินบ่พาเพิ่นเว้าอยู่
เออ
อันกู้สนามมื้อนั้นแหม ข่อยละกิเลสตัณหาหมดละส่วนแนวความโลภความหลงละเบิดแหมเพิ่นว่าแหม
จั่งซั้นเฮาก็สิเป็นทุกข์ แม่น เฮาก็สิบ่ได้เป็นทุกข์
พ่อพระย้อนสอนน้อยเดียวแล้วตัวไอ้ศูนย์ปังปังเพิ่นว่าโอ้ยลองใจไปออกลองเบิ่งเพิ่นว่า
เฮาบ่ได้ไปซังเพิ่นนำ เพิ่นซังเฮาแต่ว่าเฮาบ่ซังเพิ่น
บ่เด้ข้อยก็เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งแหม <laughs> โอ้คันเพิ่น
ก็ต้องตรัสรู้จักหน่อยตัวแม่
เอาตรัสรู้บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยโลภโกรธหลงมันอยู่นำกันหมดนี่ล่ะ
เพิ่นสั่งมาก็สั่งตอบบ่โกง
นี่ติ
บ่โกงติบ่ยอมโกงติ
แม่นบ่โกงบ่
เอ้า
เอาเฮ็ดแนวกินแนวมันสิกลมนั่นน่ะปูกำลังสิเริ่มหิวเด้หอมผักอีเลือดนั่น
บ่โกง บ่ยอมโกงตัวกัน
โอ้
โอ้ยตาขาวเลย
ย ตักขนม หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ย
พอซิมแล้วเด้พี่น้อง
ที่มึงดู
เจ้าสิได้เอาผักลง
แม่น ที่มึงจางเข้มลองมึงว่ามันเป็นได
บ่พอปลาแดกจักหน่อยอยู่
เอาปลาแดกมาใส่กัน ปลาแดงเหมือนเดิม
เอาปลาแดกใส่ก็สิโอเคเลยล่ะ
ขึ้นมาแล้ววะที
แม่นแล้วก็ใส่ผักเลย ก็พอเป็นน้ำอุดสูงสิละพอได้
มากัน แม่นแม่น
สด
จำเน่บ่เน่สดเน่บ่เน่นี่เนาะ มาบัดนี้เอาผักหอมๆผักอีเลือดผักอีตูเฮาลงตัวบัดนี้
ต้นหอม เดี๋ยวก็ยกเด้อพี่น้อง
เป็นหลายๆสิวะติ
แม่นล่ะ
นี่ล่ะลูกสมุนไพรทั้งนั้นเลย
คนได้อยู่ดอกเนาะ
แม่นๆคอยคนเอา
แต่ว่าต้องเบาๆ
ใส่ผักเราเปิดเบิ่งดูเฮาบัดนี้โอ
เบ้
้
ยหอมห่วยๆ
ยเอา หอมผักอีเลือดโอ้ยปั่นออมหนองงัวพี่น้องเอ้ย
คักๆไปพอเอาเลยเด้อพี่น้อง
แม่นๆพอแล้วไป สิได้กิน เนี่ยใส่ง่ายเรียก
ก้อยไข่มดแดงบัด
ก้อยไข่มดแดง
ไข่มดแดงพี่น้อง
เมนูที่สอง
เด็ดเด็ด
อ้าวบัดนี้ผู้บ่กินหัวก็สินี่แล้วที่เด็ด
นี่แล้ว
ก้อยไข่มดแดง
แนวแซ่บผู้เฒ่าคุณนะ
โอ้ยคนหนุ่มคนเฒ่าก็กินได้เบ
ข้าวคั่วจ้ะ <laughs> ผู้เฒ่า
ิ ดเด็กน้อยลูกหลาน
ผู้เฒ่า กันได้กินกับอันนี้ไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง
คนเฒ่าน้อยก็แม่น น้องแน็กนั่นแหล้วกินอาหารบ้านๆโอ้ยว่ามันคักปานหยัง
อ่อนจักหน่อยเนี่ย
ป่นปลาก็กินดีเพิ่นนั่น
ย่านพอกินบ่ได้ เนาะ ของแซ่บของนัว
แม่น
นี่ ปลาแดกแซ่บปลาแดกลานัวปลาน้อยช่วยเดิมคือเก่าแล้วจ้ะ
บ่แดง
เติมอีกจักหน่อยเนี่ย นี่เรียบร้อย สุดท้ายจ้ะ นี่หอมมีลูกโดดอีกต่างหาก หอมแดงหอมสด
เอาปานใด ย้านพ่อเผ็ดว่าติ
แม่นย่านพอเพชรยังมีลูกโดด
คือบ่ใส่ลูกโดดหลายเด้อซั่น
<laughs> ยังมีลูกโดดอีกต่างหากอยู่แม่พี่น้อง
โอ้
ต้องค่อยๆดิไข่มันสิแตก
แม่น
ต้องค่อยๆซ่อนกัน จะได้เสียบครับ
โอ้ยแม่นกเลี้ยงมากินบักคอแลนเด้อนี่
มากินพอแล้ว
ยังก่อ546ห้วยวางฮอด3ตัวบ่นกก็ได้
ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
จางเข้มบ่ว่าติ
แม่น มันสิเป็นไงเอาลืมข้าวสิเป่า
โอ้เป่า เห็นนั่นหวกฮ้อนก็สิมาเป่าฮอดไข่มดแดง เป็นได
แซ่บแล้วจ้ะ
ฮะ พอดีกับบ่าวปุ๋ยกำลังสิมา
เอาเลย
เตรียมผ้าขาวผ้าน้ำลงไปเฮาบัด
บ่ปุ๋ยไปหยัง
ไปกินข้าวกินน้ำร่วมผ้ากันแซ่บๆตอนเช้าครับ เมนูอีกที่3ครับนี่
ปิ้งปลาหมึก
โอ้ยว่ามันคักเลยเด้
ปิ้งโค
ไปอัน กับเชียงเสียงอยู่กูสนามตั้งแต่วันที่19ฮอด23
อยู่ได้ญ้อนปลาหมึกแห้งโค
อยู่ในย้อนปลาหมึกจนว่าทีมงานว่าป๊าดว่า ไปบ่ได้ไปรุ่นเอาปลาหมึกมานำอีกบ่ก็เอามาซะดอกปิ้งสู่กันกิน
อาจารย์บ่มีแนวกินติ
แม่นเพราะว่ายามเด็กน้อยดึกๆมาเขาหิวเขาก็
เดึกๆแต่ว่ายามมันก็สิมีโรงทานอยู่ดอกติแต่บางมื้อ
แม่นก็มีปลาไปเพราะว่าทีมงานบ่กล้าไปมาง่ายแหม
บ่กล้าไป
แม่นบ่แม่ๆอยู่จั่งซั้นล่ะ
อืม
ก็อาศัยปลาหมึกแห้งนี่ล่ะ ถือคนละตัวอยู่เลยหยังวะ
เดี๋ยวย้อนปลาหมึก
แม่นมีตู้หนึ่งข้าวร้อนๆให้
โอ้ยแซ่บปานหยัง
ไปอยู่ไปกิน เอ้าเตรียมไปพุ่นละห่มไม้เย็นๆพุ่นละเฮากินข้าวเช้านี่
จานเดียวพูนๆเถอะมื้อนี้ พี่น้อง
บ่หาแต่หลายดอกของดีนี่คำข้าวแปะแมะจ้ำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนั่น่
แม่นของแซ่บจำหน่อยๆก็แซ บคักเป็นหยังดอก
แม่น
นี่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไปบัดนี้เฮา
พี่น้อง มาเด้อ
หอมห่วยๆ
ป๊าดพุ่นน่ะเต็มถาดเลย ลุยๆเลยบ่ จะแซ่บบ่พี่น้อง
บัดนี้ เดี๋ยวสิง่ายตอนเช้าครับนี่มีก้อยไข่มดแดงแล้วก็ อ่อมฮวก พร้อมมัน ปิ้งปลาหมึกหรือว่าย่างปลาหมึกมาเด้อ FC สุหมองสุว่าแล้วครับไปกินง่ายน้ำ ไปรุ่นน้ำทีมงานแซ่บๆครับตอนเช้านี่
มาเด้อจ้าพี่น้อง อือฮึ
ดอกไม้ โรยลงมา ดอกหยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้น
บานดอก เพิ่นดู
ดู
ดอกประดู
ดอกดู
ดอกดูปานดอกซากุระ
ดอกประ
เหลือง
เบิ่นวันเบิ่นวันลงมาเรื่อยเนาะ
ดู
แม่น
กินกลับไปโหลดมันตกเส้นแนวกินห้อง คุยคำนี้ไงมันแซ่บเพิ่นว่า
ปุ่นมาว่าท่าน แบ่งไว้แล้วเด้อพี่น้อง เอาไปแจกก่อนเที่ยง
แถวนี้ก็มีนาปังเลยติ
มันแล้ว
ใต้หนอง
ใส่แกงไงเด้อ
เนี่ยหน้าปัง ใส่แกง ดอกซากุระโปรยลงมาพี่น้อง
หอมดีเนาะอันนี้มั้ย
หอมใส่ผัก
จำแน่สดแน่หรอมันยังแซ่บ
โดดแน่
เอาสดน้ำ
โว้แล้วที่ ชิมก้อยไข่มดแดงกันนะ
แซ่บคือกัน
อันนี้เบิ่งนะดอกซากุระบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังดอกเขา
กินไปนำกัน
บ่แนวเบียร์ดอกดูซื่อ
แม่นอยู่ แต่แมงกินนู่นมันก็กิน เพิ่นดู
มื้อนั้นนอนอยู่ใต้ร่มม่วงเห็น
คันว่า
ตกลงมา
ใบพันศาสตร์เบียร์บัดแม่งกินนู่นบัดกินอยู่เนาะ
แมงบ่งกินตัวใหญ่อย่างหยัง
มีวิตามินบ่
ต้นข้างสัตว์ แล้วเบิ่งตามาโร ตัวเขียว
ฝนบ่ตกน่าได้ไปโคกพี่น้อง กันบ่ฝนบ่ตกไปโคกมันก็ร้อน ฝนตกมันก็บ่ร้อนปานใด <laughs> บาดนะคนมาปุยอยู่กับหัวก็
มันแห้งมันแห้ง
ไป ยาไปคนจีนู่นกับ ปูรุ่น ได้อัน
ไปแต่สด
คุยละ 2ตัว3ตัวมันโมเมนต์ของไอ้ไปได้เป็น10 10ตัว พากันคนบ่เบิ่งแหม
อันบ่จักคนบ่นั่นนักง่ายเด้มันอยู่อ้อมมันบ่ได้อยู่รูเดียวเด้
แบบว่าตั้นจกจกจักสิโตมันไปไสแหน่
มันสิว่ารูหม้องนี้จิ้งลิงลงไป
ตาลงว่าซ้ำตันหนูเนี่ยบึ้มบึ้ม
มันต้องอ้อมมันอยู่ยายกันอยู่
ฝนลงบัดนี้ไปแก้มือใหม่เนาะ ไปแก้มือใหม่
คุยง่ายๆเนาะเนี่ย
ไปแก้มือบัดนี้ ฝนลง
ฝนลง
ฝนลงน้ำแห้งๆ ชุ่มๆ
เขามือดีเนาะ เอา
แซ่บครับ อ่อมฮวก
กินคำยังไงเถอะ
อ่อมฮวก
ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้ทั้งอ่อมฮวกทั้งก้อยไข่มดแดงปิ้งปลาหมึกโอ้คักอยู่ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีมื้อนี้พ่อรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า